จ่ายสดเกือบ 300,000 บาทมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับมาเลยนี่เลยโสธรกรมตำรวจเป็นพระปี3กว่าทั้งหมดเลยนะครับ80 ปีกรมตำรวจนะครับเนื้อทองคำ2องค์เนื้อเงินองค์หนึ่งนะครับจ่ายเกือบ 300,000 ที่เขาบอกว่า ขอเงินสดนะครับน้องคัง FC จาก TikTok โอเคได้เลยครับจัดไปอย่างแรกเลยนะครับก็คือโสธรกรมตำรวจเนื้อทองคำพิมพ์เล็กมีกล่องมีการ์ดครบเลยขัดเงานะครับสภาพนี้แสนกว่าอยู่แล้วนะครับพี่เขาเปิดมาขอลดพี่เขาไป 5,000 บาทไม่ต้องต่อกันเยอะคุยคำเดียวจบนะครับแต่องค์นี้ตอนแรกผมส่องแล้วผมก็มองหน้าพี่เขาเอ้ยทำไมองค์นี้เป็นสภาพนี้อ๋อพี่เขาบอกว่าพี่เขาห้อย พี่เขาห้อยมาตอนช่วงเวลาหนึ่งเลยก็คือห้อยแบบเปลือยๆอย่างเงี้ยโอ้โหพระองค์เป็นแสนกล้าห้อยแบบเปลือยๆนี่คือเรียกได้ว่าตัวจริงนะครับอันนี้ก็จะเป็นโสธรกรมตำรวจ80 ปีเหมือนกันนะครับเนื้อทองคำแต่ว่าแปดเหลี่ยมนะครับในสภาพที่ผ่านการใช้งานมา พอห้อยนะครับใครที่จะห้อย2องค์นี้นะครับเนื้อทองคำฟังดีๆนะ เลี่ยมกันน้ำหรือไม่ก็ใส่ตลับแต่เวลาเลี่ยมกันน้ำคุณเลือกร้านดีๆครับเพราะว่าถ้าโสธรกรมตำรวจเนื้อทองคำเนี่ยถ้าโดนน้ำยาเลี่ยมอะไรต่างๆเนี่ย ราคาหายได้นะการ์ดใบหนึ่งเป็นหลักหมื่นนะการ์ดหลวงพ่อโสธรเนี่ยแค่แผ่นเนี้ยเป็นมูลค่าหลักหมื่นนะกล่องมีมูลค่าหลายหลายพันนะครับอันนี้สำคัญนะแล้วก็อันสุดท้ายโสธรกรมตำรวจเนื้อเงินขัดเงาครับในสภาพที่ค้ำๆน่ารักดีนะครับก็อย่างเงี้ยก็ซื้อไม่ถึงหมื่นต้องหย่อนหมื่นลงมานะครับก็ประมาณนี้ชุดนี้จ่ายสดเกือบ 300,000 บาทถ้าในที่มีพระทองคำพระเครื่องพระใหม่พระเก่าบางทีลองเอามาดูก่อนเผื่อมีราคานะครับเดี๋ยวผมจะคัดแยกให้นะครับพี่คนนี้เอาพระมาเกือบ100 องค์นะครับแต่คัดแยกได้ประมาณนี้นะครับก็ท่านใดที่มีพระเครื่องอยากจะแบ่งปันนะครับสามารถปักหมุดมาได้เลยว่าคังปากนํ้าอาคาร KP เอนติกเปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นทุกวันเช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายคังปากนํ้าได้ทุกวันนะครับถ้าไม่สะดวกทางมาสามารถส่งรูปมาทาง ID Line ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยครับปั๊บนะครับส่งรูปพร้อมกับเบอร์โทรติดต่อผมจะตอบกลับเฉพาะที่สนใจนะครับแล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ